กุนขแมร์หักอีกแล้วไม่มีเงินรักษาต้องเปิดรับบริจาคเงินเพื่อใช้ในการรักษาตัวครับโดยไฟมวยไฟนี้นะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแอดบอกเลยว่าแอดเห็นแล้วรู้สึกสลดใจมากๆเลยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าไฟนี้เป็นการต่อสู้กันของนักมวยกุนขแมร์ด้วยกันเองนะครับไม่ใช่นักมวยไทยของเราเพราะฉะนั้นแอดจะไม่เจาะจงลงไปในรายละเอียดของไฟการชกหรือรายละเอียดในการชกมากนักนะครับแต่จะมาเล่าถึงเรื่องของการจัดการของกุนขแมร์ครับที่มันช่างห่วยและแย่มากๆนะฮะหรือว่ามันจะเป็นปรัชญาของกุนขแมร์แอดก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะเขาจะชอบพูดว่ามวยไทยเติบโตได้เพราะใช้เงินและพวกเราจะไม่ใช้เงินอย่างพวกเขากุนขแมร์เติบโตได้ด้วยหัวใจและไม่ต้องใช้เงินนะครับพอขาหักมาไม่สามารถใช้หัวใจไปรักษาได้นะคุณผู้ชมพอไม่มีตังค์ก็เลยต้องเปิดรับบริจาคนะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผนการจัดการอะไรแต่อย่างใดนะฮะแต่หลังจากที่เขาขาหักเนี่ยได้รับเงินสนับสนุนจากโปรโมเตอร์มวยหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับก็ประมาณสัก สามพัน กว่าบาทนะครับแล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนเงินช่วยเหลือจากสปอนเซอร์นะฮะของคุด Energy Drink อะไรของเขานั่นแหละนะครับแต่ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยอีกสองร้อยดอลลาร์แต่มันไม่เพียงพอต่อการรักษาที่จะต้องใช้การผ่าตัดครับคุณผู้ชมครับเพราะการหักของเขานะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นในภาพนะครับว่ามันเป็นการหักที่กระดูกท่อนหลักของขานะครับก็คือหักที่กระดูกท่อนใหญ่เลยนะฮะไม่ใช่หักที่กระดูกท่อนเล็กนะครับของท่อนขาเนี่ยหักออกเป็นสองท่อนแล้วก็มีรอยแตกตรงจุดที่แคลกอีกหลายจุดเลยเนื่องจากเป็นการเตะที่เหมือนกับเตะพลาดนะครับที่แรกแอนนึกว่าเขาเตะไปโดนเข่านะแต่พอดูจริงๆแล้วมันเตะแล้วเฉือนด้วยครับคุณผู้ชมพอเฉือนแล้วเจ้าตัวก็กลับมาที่จะลงน้ำหนักมันทำให้ขาบิดไปเลยนะครับแต่กรรมการฝั่งของกุนขแมร์เขาก็ดูเงอะเงอะเงื่อนเงื่อนนะฮะแทนที่จะยุติการชกไปเลยนะครับก็พยายามไล่นักมวยอีกฝั่งหนึ่งเข้ามุมแต่นักมวยเนี่ยไม่ได้จะเข้าไปชกซ้ำนะครับแต่เขาจะชี้ให้เห็นว่าขาของนักมวยฝ่ายแดงเนี่ยมันหักไปแล้วนะฮะแล้วกรรมการเนี่ยก็ไม่ยอมไปดูสักทีซ้ำยังจะกลับไปนับอีกนะครับแทนที่จะไปรีบ save นักมวยเรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูอาการของนักมวยนะฮะก็เลยทำให้บาดเจ็บหนักนะครับเข้าเฝือกธรรมดาไม่ได้ต้องผ่าตัดและกัมพูชาไม่มีบัตรทองนะฮะคุณผู้ชมไม่มีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรืออะไรแบบบ้านเรานะครับเขาต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลด้วยตนเองทั้งหมดทำให้ไม่มีเงินเพียงพอเงินที่ได้จากสปอนเซอร์นะครับอย่างที่แอดบอกไปว่าทั้งหมดสามร้อยดอลลาร์เนี่ยมาจากโปรโมเตอร์มวยผู้จัดมวยเนี่ยหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วก็มาจากสปอนเซอร์อีกสองร้อยดอลลาร์ได้มาสามร้อยดอลลาร์ เก้าพัน กว่าบาทไม่เพียงพอนะครับก็เลยต้องเปิดรับบริจาคโดยให้ชาวกัมพูชาช่วยกันบริจาคผ่าน คิว อาร์ Code นะฮะก็ได้คนละห้าดอลลาร์บ้างหนึ่งดอลลาร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแอดก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยอดรวมเขาไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกลับมามองที่เรื่องของการบริหารจัดการของกุนขแมร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝั่งกุนขแมร์เองเนี่ยเขายอมรับสภาพนะฮะว่าการจัดการของเขายังไม่ดีต้องมาช่วยกันดูแลทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอะไรก็ว่าไป นะครับก็คงจะทำให้นักมวยมีสวัสดิการที่ดีกว่านี้ทางฝ่ายจัดเองก็ควรจะเตรียมตรงนี้เอาไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าประกันภัยหรืออะไรที่มันจะช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของนักมวยไม่ใช่ปล่อยให้นักมวยต้องเผชิญชะตากรรมหลังได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะครับก็เหมือนที่โปรโมเตอร์มวยกัมพูชาเขาชอบพูดกันครับเขาบอกว่ามวยกุนขแมร์ของเขาเนี่ยโตได้ด้วยหัวใจไม่ได้โตได้ด้วยเงินเหมือนมวยไทยนะฮะเป็นไงฮะพอไม่มีเงินนะฮะเจ็บขึ้นมาอายุมากขึ้นมามันลำบากมากๆครับคุณผู้ชมหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับก็ทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจหลายคนก็ตัดพ้อนะครับแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าทำไมวิถีชีวิตของชาวเขมรเนี่ยมันถึงได้ยากเย็นนักหนานะครับโดยในไฟนี้นะครับเป็นการพบกันเองของนักมวยกัมพูชาอย่างที่ได้รายงานไปตั้งแต่ช่วงต้นนะครับซึ่งก็คือเซกิมฮองและชองทองแซดนะครับสองคนนะฮะเจอกันเองนะครับเป็นนักมวยฝ่ายแดงชื่อว่าชองทองแซดนะครับทองแซดนี่ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นทองสิทธิ์ประมาณนั้นนะส่วนฝ่ายน้ำเงินชื่อว่าเซกิมฮองแข่งขันกันไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาต้องจริงจังกันถึงกับต้องทำให้กระดูกหักด้วยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าไอ้ผู้ที่ผลักดันเรื่องของมวยเวลามีอะไรได้หน้าก็โผล่หน้าเสนอหน้ามากันเต็มแต่พอเขาขาหักไม่เห็นมีใครกระโดดออกมาให้เงินช่วยเหลือเขาเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากรรมการมันเป็นบ้าอะไรมันจะนับอย่างเดียวเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าขนาดขาหักมันยังอยากจะนับอีกเลยเนี่ยมาคอมเมนต์เหมือนคอมเมนต์ก่อนหน้านี้เลยนะฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอ้พระเจ้ามันน่าสงสารจริงๆขาของเขาหักจนเขาฟุบลงไปเลยความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าขนาดนักมวยร้องกรีดขนาดนี้กรรมการมันก็ยังจะนับอีกหรือเนี่ยความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเศร้ามากๆเลยถึงแม้ว่าเขากำลังต่อสู้ได้ดีแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บซึ่งมันแย่มากๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากรรมการทำอะไรวะน้าความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันสงสารนักมวยคนนี้จังตอนนี้ฟอร์มเขาจริงๆแล้วกำลังดีมากเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าเขาไม่หักซะก่อนฉันคิดว่าเขาต้องชนะแน่ๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าน่าสงสารมากเลยเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าโอ้ ชีวิตของนักกีฬานี่มันช่างลำบากจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าน่าสงสารจังเลยคำว่าน่าสงสารนี่มีเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับมันเป็นคอมเมนต์สั้นๆเพราะฉะนั้นแอดจะขออนุญาตข้ามความคิดเห็นที่ว่าน่าสงสารไปนะครับมีเยอะจริงๆฮะความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขาสู้ได้เก่งมากเลยถึงแม้ว่าเขาจะขาหักแต่ถ้าเขาไม่ขาหักแล้วก็ฉันรับรองว่าเขาชนะแน่น่าสงสารจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้โดนเตะจนขาหักแต่เขาเตะคนอื่นจนขาหักยังไงก็ขอให้หายไวๆนะ ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขามาคอมเมนต์สั้นๆเอาไว้นะครับโดยบอกว่ากรรมการบ้าสิ้นดีเลยก็คงยังต้องเป็นวิธีการหาทางคุณผู้ชมครับในการจัดระเบียบของฝั่งคุนขแมร์เขาละฮะว่าจะทำอย่างไรให้มวยของเขามีมาตรฐานมากกว่านี้ในไฟนี้เห็นได้เลยว่าทั้งฝ่ายจัดกรรมการและเรื่องของการจริงๆต้องพูดไปถึงเรื่องของการฝึกมวยในฝั่งของเขาเลยว่าเบสิกในเรื่องของการป้องกันตัวเองไม่ให้บาดเจ็บเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้กรรมการที่ตัดสินบนเวทีต้องทันเกมมากกว่านี้และที่สำคัญที่สุดก็คือฝ่ายจัดควรจะมีในเรื่องของการจัดการป้องกันในเรื่องของการช่วยเหลือนักมวยที่ได้รับบาดเจ็บให้ดียิ่งกว่านี้นะครับไม่ใช่แค่ออกมาพูดลมๆด้วยความสวยงามว่ากุนขแมร์เติบโตได้เพราะหัวใจไม่ได้เติบโตได้เพราะใช้เงินเนี่ยละฮะเห็นได้ชัดเลยว่าพอไม่มีเงินแล้วมันเอาหัวใจไปหาหมอได้ไหมมันใช้หัวใจผ่าตัดได้หรือเปล่านะครับได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญที่แอดอยากจะย้ำในคลิปนี้ก็คือเรื่องของมาตรฐานของกรรมการผู้ห้ามบนเวทีเราจะเห็นได้บ่อยๆนะครับว่าเวทีของประเทศไทยของเราเนี่ยกรรมการทุ่มเทสุดตัวเลยครับตอนจังหวะที่นักมวยจะล้มเนี่ยต้องกระโดดเข้าไปประคองไปคอยดูแลนักมวยทำให้มันทันเกมทำให้มัน save นักมวยให้ได้มากที่สุดไม่ใช่จะนับหลับหูหลับตาจะนับอย่างเดียวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ